เจาะลึก artifact อาวุธลับนะครับ ใครที่ชอบเป็นอาวุธลับ ชอบเล่นเสี่ยวอู่หรือว่าถังซานอาวุธลับต้องมีชิ้นนี้ติดไม้ติดมือลงกิจกรรมยิงกันโหดๆหรือแม้แต่เป็น meta ในอนาคตที่สามารถลงตีกระดูกได้อย่างชั้นดี นอกเหนือจากสายช่วยเหลือซะด้วยซ้ำเดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับกับการรีวิวเจาะลึก artifact นะครับก็จะเหลือ artifact ที่ยังไม่ได้เจาะลึกอยู่ทั้งหมด 3 ชิ้นนั่นคืออาวุธลับนะครับค้อนห้าวเทียนแล้วก็ ไม่ใช่ที่สุดดิเคียวเทพลากศกนะครับ3อย่างที่จารยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวจะทยอยทำรีวิวไปให้เพราะมีน้องบอกว่าจารอย่าลืมรีวิว artifact เจาะลึกค้อนห้าวเทียนให้หน่อยเดี๋ยวโอ้จารก็เลยว่าอันเก่าจารก็ยังไม่ได้ทำเนาะเดี๋ยวตามลำดับละกันเดี๋ยวเผื่อว่า patch มันมาเดี๋ยวมันไม่มีให้ดูนะครับ ก็สำหรับอาวุธลับเนี่ยหลายคนจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวละครที่ใช้จำเพาะมากๆนะครับในการลงเล่นหรือว่าการลงทำอะไรต่างๆเนี่ย กิจกรรมก็มีกิจกรรมเฉพาะใครที่ไม่มีอาวุธลับเนี่ยคนที่มีก็ทำ damage ได้เยอะกว่าแต่ว่าเนื่องด้วยอาวุธลับเนี่ยมันค่อนข้างใช้ปัจจัยเยอะในการทำนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยอาวุธลับมีอยู่หลากหลายชนิดหลากหลายวิธีการเล่นนะครับ อาวุธลับเนี่ยก็จะมีแบ่งประเภทเป็นหลายๆอย่างนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยพุทธพิโรธถังนะครับที่ติด meta กับพวกแพนอะไรพวกนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับหรือจะเป็นล่มนะครับก็ถือว่าแรงในการลองเล่นในสายต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นหยดน้ำตากวนอิมหรือจะเป็น ลืมชื่อ น้ำตาพระโพธิสัตว์นะครับแล้วก็อีกอันนึงอะไรสักอย่างหนึ่งอาจารย์ลืมชื่อไปแล้วนะครับคือด้วยความที่อาวุธลับเนี่ยมันค่อนข้างใช้ทรัพยากรในการปั้นเยอะดังนั้นคนที่จะปั้นให้มันสุดๆหรือทำให้มันสุดๆจริงๆมีไม่เยอะมากครับโดยฐานะของอาวุธลับนี้เนี่ยสำหรับคนที่แบบเอ้ย ปั้นไว้ลงเล่นหรือว่าระดับสุลต่านเอาไว้ทำเล่นก็เป็นชิ้นที่ตอบโจทย์ในการเล่นใช้ได้ดีนะครับ โดยอันนี้เนี่ยจะเป็น patch ใหม่แล้วนะเพราะว่าจะไม่แน่ใจว่าตอนเข้า patch ไทยเนี่ยมันจะเป็นเปลี่ยนเป็นรูปแบบนี้แล้วหรือยังนะครับคือเนื่องด้วยตอนนี้เนี่ยมันไม่มีรูปแบบ patch เก่าแล้วนะมันจะมี patch ใหม่กว่านี้คือเซิร์ฟเวอร์จีนครับจีนจะใหม่กว่านี้หน่อยแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็น patch ประมาณกลางๆไม่แน่ใจว่าตอนที่เข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทางด้านของความสามารถนะครับหลักๆทักษะพิเศษก็คือเมื่อเราใช้ตัวละครตัวนี้2ตัวนี้จะได้รับความสามารถนะครับนั่นคือเมื่อเข้าสู่การต่อสู้นะครับหรือโดยใช้ถังซานหรือว่าเสี่ยวอู่เนี่ยเมื่ออาวุธลับทำ damage ใน turn ของตนเองเนี่ยความเสียหายสุดท้ายที่เกิดกับเป้าหมายจะเพิ่มขึ้น 50% ครับโอ้ 50% นี่ไม่ใช่น้อยๆเลยเนี่ย ความเสียหายสุดท้ายด้วยนะครับเป็น last damage นะครับ final damage นั่นแหละนะครับ damage last สุดท้ายนะครับ ก็ จานไม่มีเสียอูอาวุธลับอะ ถังซานก็มีแค่อะไรนะไอ พายุเข็มดอกสำลีครับแล้วก็ทักษะนะครับก็คือเปิดใช้งานเนี่ยจะมีระดับ 10 20 ก็คือเลเวลของ Artifact ก็จะแบ่งเป็นระดับของความสามารถนะครับเมื่ออาวุธลับเนี่ยได้รับความสามารถเอฟเฟกในการ boost damage การโจมตีนะครับ โดยคนอื่นที่อยู่ในการต่อสู้การ boost damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 22 32 สูงสุดที่ 90% นะครับ แล้วก็จะถูกแปลงเป็นการโจมตีด้วยอาวุธลับของตัวละครที่เปิดใช้กายแท้นะครับความเสียหายที่เกิดจากร่างกายแท้ของวิญญาจารย์สายค้อนหรือว่าสายปีกจะเพิ่มขึ้น เป็น 36% สูงสุดที่ 150 นะครับก็เป็น 36 50 ก็ขึ้นอยู่กับเลเวลอันนี้ครับเนี่ยเลเวลเนี่ยเลเวล50จะไม่ได้ตีไว้เลยนะครับก็คือเลเวลอันทองที่ตีข้างล่างสุด นะครับเอ้ยอันนี้ก็เอาไปเล่นกับพวกกายทงกายแท้ได้อยู่นะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะประสานกันได้ก็ดีแค่ไหนนะครับก็คงเราต้องรอแบบตอนมีของครบๆแล้วไปลอง test กันดูว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็แต่ละชิ้นนะครับมา เราเริ่มกันด้วยชิ้นล่างสุดนะครับชิ้นฟรีที่หาได้ทั่วไปตาม quest ประจำวันนะครับ การโจมตีด้วยอาวุธลับนะครับ damage ของตัวเองเพิ่มขึ้น 40% และความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากกายแท้ของเพื่อนร่วมทีมตนเองเนี่ยเพิ่มขึ้น 25% ครับ สีทองฝั่งซ้ายครับ สีทองฝั่งซ้ายได้จากการเติมโบนัสรายเดือนนะครับเอ้ยการเติมพาร์ทไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรนะโบนัสถูกแล้วโบนัสนะครับ ความเสียหาย critical ของอาวุธลับต่อเป้าหมายทั้งหมดเพิ่มขึ้น 50% และความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากกายแท้เพิ่มขึ้น 40% ครับโอ้ก็ boost ให้ตัวละครกายแท้ได้ดีอยู่เนี่ย กระบี่ถูกใจปะเนี่ย ทองขวานะครับการโจมตีด้วยอาวุธลับนะครับ damage ของตัวเองเพิ่มขึ้น 60% และการโจมตีสุดท้ายความเสียหายจากกายแท้ของเพื่อนของตัวเองทั้งหมดเพิ่มขึ้น 40% ครับ 10,000 แต้มครับแดงซ้ายนะครับ ก็คือความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากอาวุธลับในรอบแรกเพิ่มขึ้น 15% และความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากกายแท้ ของตัวเองเพิ่มขึ้น 58% ครับ แดงขวานะครับ แดงขวาได้จากตู้นะฝั่งขวาได้จากตู้ทั้งหมดนะครับความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากอาวุธลับต่อเป้าหมายทั้งหมดเพิ่มขึ้น 30% และความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากกายแท้ตัวเองทั้งหมดเพิ่มขึ้น 58% แล้วก็เป็นส่วนยอดครับเป็นลูกบาศก์คิ้วลุงนะครับหลังจากปล่อยอาวุธลับครบ3ครั้งนะครับแต่ละครั้งที่ฝ่ายอาวุธลับเราใช้อาวุธลับอยู่ความเสียหายสุดท้ายที่ได้รับจากเป้าหมายทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 20% นะครับสูงสุด 100% เรียกได้ว่า buff อาวุธลับจ๋าๆแถมมีแวะมา buff กายแท้วิญญาณยุทธให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วย ก็ถือว่าเป็นชิ้นที่โอเคอยู่นะครับสำหรับคนที่แบบเล็งไว้ว่าจะเอามันดีไหมนะครับ แล้วก็การที่เราสะสมนะครับ เมื่อมี 2 ชิ้นนะครับ ทุกครั้งที่เราใช้อาวุธลับนะครับ ความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากการใช้อาวุธลับจะเพิ่มขึ้น 7% สูงสุด 21% นะครับ การเปิดใช้กายแท้เขาความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 7% สูงสุด 21% เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะเป็นเลเวลนะ ถ้าเอาอัพถึงเลเวล 20 ก็จะเป็น 10 14 สูงสุด 42%นะครับ หรือถ้าเราทำไปถึงเลเวลตันนะครับ ก็จะเป็น 75% สูงสุด 225%อุ้ยเพิ่มเยอะมากนะครับ แต่ว่าเลเวลตันมันทำยากมากเลยนะ ไอ้ตีบวกทุกอันให้ตันเลเวล 50อะครับ สะสมครบ 4 ชิ้นนะครับ ความเสียหายท้ายอาวุธลับนะครับ เพิ่มขึ้น 10%สูงสุด 30%นะครับ แล้วก็กายแท้ความเสียหายท้ายที่เกิดจากทักษะกายแท้เพิ่มขึ้น 10%สูงสุด 4 30%เช่นเดียวกันนะครับ เลเวล 40 ก็จะเป็น 20%สูงสุด 60%นะครับ แล้วก็เลเวลตันนะครับ ก็จะเป็น 80%สูงสุด 280%แล้วก็การสะสมครบ 6 ชิ้นนะครับ ก็คือสำหรับทุกอาวุธลับสีแดง 5 ดาวหรือสูงกว่าที่ติดตั้งโดยตัวละครเราที่ลงในการเล่นนะครับ ความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากการใช้อาวุธลับทั้งหมดเราจะเพิ่มขึ้น 15%ครับ อู้เขาบอกว่าสีแดง 5 ดาวหรือสูงกว่านะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าบังคับมากๆเลยเฮ้ย you ต้องทำ5ดาวอย่างต่ำนะสำหรับพุทธพิโรธทาง เอ้ย สีแดงมันต้องเป็น SP นี่หว่า โห ถือว่ายากครับ ใช้งบประมาณสูงจริงๆนะสำหรับอาวุธลับ อันนี้จันก็ว่าได้ไว้ประดับประดับเท่านั้นแหละ เพราะว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นะครับ แต่สำหรับใครที่มีเนี่ย มันเอาลงเล่นโหดมากนะ มันเอาลงเล่นได้แบบดีมากๆเลยครับ ก็ลองคิดคำนวณกันดูสำหรับคนที่จะเปิดแล้วกันนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการลง detail ทางด้านของ artifact อาวุธลับนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเสี่ยวอู่อาวุธลับถังซานอาวุธลับเนี่ยก็เป็นชิ้นที่ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะยังไงก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง WineNight Gamer ด้วยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้กับทุกคนได้นะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ